สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแกะพัสดุที่พื้นกันนะคะทุกคน คือแบบ กล่องมันใหญ่มากเลยเว้ยทุกคน เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาถ่ายตรงพื้นนะ ทุกคนอาจจะเห็นมดตัวหนึ่งที่กำลังเดินอยู่นะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยไปตบมันทิ้งแล้วกัน มันเป็นหนึ่งในวันที่เราหน้ามืดตามัวนะ คืนนั้นเนี่ยมันเป็นคืนที่หลังปีใหม่ค่ะทุกคน ถ้าจะไม่ผิดน่าจะวันที่1 มกราเป็นวันที่เราเนี่ยไปนั่งไล่เอฟมังงะมาค่อนข้างเยอะกว่าปกติ เพราะว่าปกติเราจะแบบ ค่อยๆสั่งค่อยๆสั่งอะไรเงี้ย แต่ว่าครั้งนี้คือเห็นโพสต์ไหนแล้วราคาถูกเนี่ยอดใจไม่ไหวเลย ถึงขั้นต้องพิมพ์คำว่ารับครับ ก็ได้มาตามนี้นะคะ ทั้งหมด3กล่องด้วยกัน เดี๋ยวอีกกล่องหนึ่งนะคะ ที่สั่งกับร้านนอกเนี่ย เราจะทำเป็นคลิปแยกเนาะ ก็เดี๋ยวมาแกะ3กล่องนี้ก่อนแล้วกันที่เราสั่งมาจากกลุ่ม Facebook นะคะ เราจะเริ่มจากกล่องเล็กที่สุดนะคะ จะเป็นกล่องนี้นะ เคลียร์2กล่องออกไปก่อน พื้นมันอาจจะดูสกปรกนะคะท่านผู้ชม แต่ว่ามันไม่ได้สกปรกนะเนี่ย คือเราก็ถูบ้านทุกวัน มันไม่สกปรกค่ะทุกคน ในกล้องมันดูสกปรกอ่ะ เราเลยบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อท่านผู้ชมแบบอีอะไรเงี้ย อ่ะ แกะกันเลย อันนี้ก็รู้แล้วแหละว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าให้ท่านผู้ชมรุ้น ก็จะเป็นมังงะเรื่องมหาสงคราม 32 แม่มดนะคะทุกคน มีโปสการ์ดแถมมาด้วยนี่ อันนี้เป็นราคามือหนึ่งเลยที่เราได้มานะ เพราะว่าจริงๆมันก็น่าจะยังหาไม่ยากหรอกนะเรื่องนี้มันเหมือนแบบคนรีวิวว่ามันไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะซะส่วนใหญ่ คนก็เลยแบบไม่ไปแห่ซื้อกัน แล้วก็โปสการ์ดมันก็ไม่ได้ลายสวยด้วย เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูเลยไหมแกะให้ดูเลยแล้วกันว่ามันลายเป็นยังไง จริงๆเราก็เห็นแบบไอ้นี่แล้วแหละนะโปสการ์ด แต่ว่าอยากเห็นของจริงเผื่อมันจะแบบอาจจะสวยกว่าที่คิด อุ้ยแกะสวยเนี่ย นี่ก็จะเป็นลายของโปสการ์ด อันนี้น่าจะตัวละครเดียวกันนะไม่น่าใช่คู่ต่อสู้ 145 บาทมันก็ไม่สวยจริงแหละ โปสการ์ดมันเป็นลายขาวดำด้วยบวกกับเป็น วาง compose ได้แบบไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวรูปเล่มนะทุกคน รูปเล่มปกก็คือเหมือนมหาสุคนจุนเทพนั่นแหละ เหมือนเลย งั้นเดี๋ยวแกะเลยดีกว่า คือจริงๆอะมหาสุคนจุนเทพอะเราอ่านแล้วรู้สึกไม่ใช่แนว เราก็เลยไม่ตามต่อแล้วก็ไม่ได้ตามนะคะ อนิเมะก็ทำออกมาได้ไม่ดี ก็เลยแบบไม่ตามแล้วเรื่องนี้ คือเรารู้สึกว่าอยากลองอ่านแนวผู้หญิงที่แบบมาสู้กันดูนะ คือเราก็คาดหวังนิดนึงนะว่าจะให้มันแบบแซ่บๆแบบเผ็ดๆเดือดสับตีนแตกเอาแบบนั้นเลย คือแบบอยากให้มันประมาณนั้น งั้นเดี๋ยวเปิดดูลายเส้นดีกว่า เดี๋ยวจะไม่เปิดช่วงในท้ายนะ เผื่อว่ามันจะแบบ spoil เนื้อกระดาษหอม เนื้อกระดาษหอม ลายเส้นสวย ลายเส้นสวยเลย เดี๋ยวถ้าเราอ่านแล้วเนี่ย เราอาจจะมาทำรีวิวให้นะคะ ถ้ามันแบบสนุกถึงขั้นเราอยากจะทำรีวิวนะ เราก็จะมาทำรีวิวให้ ก็จบกันไปสำหรับพัสดุกล่องแรก ไปกันต่อที่กล่อง2ค่ะทุกคน กิ้งมาเลยเนาะ <laughs> ทำลายหนังสือจัดๆเลย โอ้ยหวังว่าของจะไม่เป็นอะไรเด้อคุณพี่ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นเรื่องไหนนะ เพราะว่ามันก็มี2เรื่องที่เราสั่งมาเป็นแบบแพ็คชุดเลย เดี๋ยวแกะกันเลยดีกว่า อุ้ย แรงมากทำไมเขาไม่ห่อ bubble มาให้ฉัน เดี๋ยว อะไรวะทำไมไม่ห่อ bubble มาให้เนี่ย โอ้แม่เจ้า ไม่ห่อ bubble มาให้เลย งั้นเดี๋ยวมาแกะเช็คสภาพหนังสือนะว่ามันเป็นยังไง อะไรเนี่ยงงไปหมดแล้วแกะไงวะครับ อ๋อ คือเขาแพ็คด้วยเทปจ้านึกว่าจะมีซองมากั้นอีกทีนึง เละเละ อันนี้ก็จะเป็นเล่มหนึ่งที่เราได้ฉีกซองไปแล้วนะคะ สุขาวดีอเวจี สภาพยังดูดี เล่ม13เล่ม12นะคะ เล่ม11เล่ม10เล่ม9เล่ม8นะฮะ ลวงแม่ เล่ม7เล่ม6นี่น้องคนนี้หน้าเหมือนซากุระเลย ในตอนเด็ก เล่ม5ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เล่ม4เล่ม3กับเล่ม2ที่เรามีแล้ว ก็คือ ที่ซื้อเรื่องนี้มาเนี่ย ก็เพราะว่าเราเห็นราคามันถูก เขาขายในราคา350 บาทรวมส่ง คือถ้าเราไปซื้อแพ็กเซตของสยามใช่ไหมทุกคน มันจะราคาประมาณ600เกือบ700 บาท แล้ววันนี้เราเห็น350 บาทรวมส่งแล้วก็แบบเอาดิคือถ้าค่าส่ง50 บาทเนี่ย อันนี้ก็ตีมูลค่า300 บาทอะแล้วเป็นสภาพที่สภาพอ่านนะ คือเรารู้ได้เลยว่าน่าจะอ่านครั้งเดียวอะไรเงี้ย มันก็ดำอยู่แล้วแหละ เรื่องนี้มันดำมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว <laughs> ก็ไม่ซีเรียสนะ แต่แบบงงว่าทำไมไม่ห่อ bubble มาให้อ่ะ คือถ้าหนังสือมันเป็นอะไรขึ้นมาเราก็แบบขี้เกียจไปแบบตามเคลมอะไรเขาอีกอ่ะ คือหนังสือมันไม่เป็นไรก็โชคดีไปอันเนี้ย แต่ว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้น เช่นแบบถ้ามันเป็นหนังสือเก่าอ่ะ จะทำยังไงถูกไหมมันจะไปหาทดแทนยังไง ก็ใครส่งหนังสือก็แนะนำให้ห่อ bubble กันดีๆนะทุกคน ก็เรื่องนี้เราอ่านมาได้แค่เล่มเดียวอยู่นะ แต่ว่าเราเห็นมันถูก เราก็เลยซื้อไว้ก่อน เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าเราจะต้องตามเก็บให้ครบแบบมัน ก็เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องน้ำดี เราก็ต้องซื้อมาเก็บไว้ก่อน เห็นราคาถูกนี้ก็ปล่อยผ่านไม่ได้อะทุกคนเข้าใจใช่ไหม ก็จะประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวไปกันที่พัสดุต่อไปเลย หวังว่าจะอ่านครบนะ จะเอามาดองปะเนี่ย <laughs> ต้องอ่านให้ครบแล้วแหละ คือถ้ามีของมาเสิร์ฟถึงที่ขนาดเนี้ยก็ต้องอ่านให้ครบแล้วแหละ กล่องสุดท้ายนะคะ เป็นกล่องจากเคอรี่นะคะ งั้นเดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่า กล่องแบบโคตรใหญ่อะ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันคืออะไร ว้าว เนี่ยมันต้องห่ออย่างเงี้ยโห เขาห่อมาให้ทีละเล่มเลยทุกคน โอ้ my god โอ้โห ห่อมาให้ทีละเล่มเลยจ้าแม่เจ้า กล่องใหญ่เคอรี่นี้เป็นกล่องของน้องมัชนะฮะน้องมัชชิรุคือหลายๆคนอะบอกว่าเรื่องนี้มันสนุกมากแล้วก็บวกกับกาวอะไรอย่างเงี้ยแบบตลกเราก็เลยอยากจะลองตามแล้วก็ลองตามอ่านนะแล้วเห็นเขาขายในราคาแบบประมาณ300นิดๆอะจำไม่ได้แล้ว300เท่าไหร่นะรวมส่งด้วยก็เลยซื้อมาเลย คือเห็นของราคาถูกมันไม่ได้มันต้องรีบซื้อนะส่วนตำหนินั้นก็เหมือนจะมีแค่เล่มหนึ่งนะไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขามีตีพิมพ์ใหม่ไหมที่แบบปกไม่ถลอกอะเพราะเราจำได้ว่าเล่มหนึ่งของหลายๆคนเนี่ยแม่งปกถลอกนะ คือมันยังเป็นแบบสมัยที่พี่เนเขายังไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขปกอะไรขนาดนั้นเนาะตอนนี้ก็เริ่มแก้ไขมาแล้วคือ มันคมถึงขั้นถลอกอะทุกคนเห็นใช่ไหมเนี่ยถลอกสีขาวเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะเราเอามาแค่อ่านอะไรเงี้ย เดี๋ยวเปิดดูลายเส้นดีกว่า โอ้น่ารักจังน้องมัชน่ารักมากอุ้ยเราสะดุดตาอยู่หน้าหนึ่งโอ้ยน่ารัก แต่แบบโอ้ยน่ารักอะเราว่าลายเส้นมันน่ารักดีนะ คือก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้ออะเราก็ไปฟังรีวิวของช่องรู้มากมาเนาะว่าแบบเขารู้สึกยังไงบ้างซึ่งเราก็แบบโอ๊ยมันน่าสนใจมากอะเขาอวยเรื่องนี้หนักมากเราก็เลยอยากจะลองดูแต่เราว่าเราน่าจะชอบแหละใช่ไหมเราชอบการ์ตูนโชเนนแทบทุกเรื่อง เอาเป็นว่าถ้าเรื่องนี้อยากทำรีวิวเดี๋ยวก็จะทำรีวิวให้คือรีวิวเรื่องนี้ก็ไม่ได้อยากจะป้ายยาอะไรใครมากมายหรอกแค่อยากจะมาคุยกับคนที่อ่านแล้วเพราะว่าเราเชื่อว่าเรื่องนี้มันดังถึงขั้นแบบหลายๆคนน่าจะอ่านแล้วอะเราก็แค่อยากมาพูดคุยอาจจะไม่ได้รีวิวมากมาย เดี๋ยวให้ดูปกทีละเล่มดีกว่าเดี๋ยวให้ดูปกแต่ละเล่มเนาะอันนี้เป็นปกเล่มหนึ่งเป็นน้องมัชคุงพระเอกเนาะแล้วก็คนนี้ใครไม่รู้ อันนี้ก็โอ้ ใครไม่รู้อันนี้ก็น้องมัชกับน่าจะฝ่ายตัวร้ายแล้วก็อันนี้ น้องมัชคุงยกน้ำหนัก แล้วก็เห็นว่าเล่ม6เนี่ยจะออกมาแล้วนะทุกคน วันที่12มกราหรือเปล่าใช่ไหมน่าจะประมาณต้นกลางๆเดือนต้นเดือนนี่แหละก็ทุกคนไปซื้อกันได้นะเล่ม6เหมือนจะแถมสติกเกอร์ด้วย เป็นสติกเกอร์รูปน้องมัชคุงแถมแบบกินชูครีมด้วยหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดเราก็อยากได้อ่ะพอเห็นพี่เปิดพีเล่ม6แล้วก็แบบเริ่มไปหารีวิวอะไรอย่างนี้แล้วเนาะ ประมาณนี้คือทุกคนมุมกล้องนี้อย่าได้ซีเรียสกันไปเลยนะ มันสุดวิสัยจริงๆมันตั้งไม่ได้ <laughs> มันตั้งไม่ได้บนโต๊ะ กล่องมันใหญ่เกินไป เดี๋ยวเอาของมารวมๆไว้ก่อน <laughs> เท่ากันสุดๆนะเราวาง compose อะไรของได้ดีมากก็ สำหรับวันนี้นะขอลาไว้ก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ